สวัสดีครับ พบกับลุงหมูเล่าเรื่องเมืองอุตรดิตถ์นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของอุตรดิตถ์ในทุกแง่มุมทุกมิติเรื่องของการท่องเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวทางนิเวศแหล่งท่องเที่ยวทางประวัติศาสตร์ อาหารการกินประเพณีวัฒนธรรมต่างๆนะครับ ก่อนที่จะไปรู้จักกับอุตรดิตถ์เรามาฟังอะไรที่น่าสนใจสักนิดหนึ่งนะครับ ในชื่อว่าอุตรดิตถ์บ้านเรา อุตรดิตถ์บ้านเราอยู่ในขุนเขา ลำเนาถิ่นเหนือ ไปมาหากัน ก่อนนั้นใช้เรือ ชื่อท่ายังเหลือ ท่าอิฐท่าเสา อุตรดิตถ์เดี๋ยวนี้ ชื่อเสียงเด่นดี ด้วยสิ่งนานา ทั้งเก้าอำเภอ ทั้งหมดนี้หนา จะขอพรรณนา เป็นอำเภอไป หนึ่งอำเภอเมือง ทุกสิ่งรุ่งเรือง ประเทืองวิไล มีหลวงพ่อเพชร ยึดเป็นหลักใจ พี่น้องจีนไทย นับถือจริงจัง สองคือลับแล มีหญิงงามแท้ ดังมีมนต์ขลัง ทุเรียนลังสาด ไม้กวาดดีจัง พระแท่นชื่อดัง ปวงชนศรัทธา สามอำเภอตรอน เมื่อครั้งเก่าก่อน เป็นเมืองเก่าหนา ชื่อตาชูชก เมื่อครั้งเก่ามา อยู่ริมน่านหนา เมื่อครั้งสุโขทัย สี่คือพิชัย เคยเป็นเมืองใหญ่ ดังได้กล่าวขาน ทั้งเป็นถิ่นเกิด ยอดทหารหาญ ผู้ซื่อตรงมั่น ต่อไทยองค์เดียว ห้านั้นน้ำปาด อุทยานแห่งชาติ ป่าดงพงเขียว มีไม้สักใหญ่ในโลกทีเดียว น่าไปท่องเที่ยว เพื่อนเสี่ยวขอเชิญ หกนั้นท่าปลา มีเขื่อนล้ำค่า สร้างกลางเขาเขิน เขื่อนสิริกิติ์ ยามพิษแสนเพลิน น่าดูเหลือเกิน ยามล่องเรือไป เจ็ดนั้นฟากท่ากำลังพัฒนาปรับปรุงเร็วไว เดิมชื่อฟากฟ้า เพราะว่าอยู่ไกล ต้องฝากชื่อไว้กับน้ำปาดเทียว แปดนั้นบ้านโคก ชื่อต้องโฉลก เพราะมีเขาเขียว ไปมาหากันเป็นวันวันเชียว เดี๋ยวนี้แป๊บเดียวรวดเร็วว่องไว เก้าทองแสนขัน ชื่อนั้นฉับพลันเป็นอำเภอใหม่ มีเหล็กที่ดี น้ำพีนั่นไง พระยาพิชัยยังใช้ฟาดฟัน ชาวอุตรดิตถ์นี้แสนสุขฤดี ยิ้มแย้มแจ่มใส ราชวงศ์จักรี คุ้มเกล้าชาวไทย ราษฎร์ร้อนแห่งใด ท่านช่วยบรรเทา พาไปเก้าอำเภอนะครับ เดี๋ยวในแต่ละอำเภอจะมีอะไรบ้างพบกับลุงหมู เล่าเรื่องเมืองอุตรดิตถ์ใน อี พี สอง